เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยรวยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการหาอีแปะนะครับผมก็คืออีแปะก็คือเงินในเกมนะว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะทำให้หาเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมเพราะว่าหลังๆเนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นการเลี้ยงบุตรเนี่ย นะครับ เนี่ย
ข้าจะแต่งกลอนบทนี้ยังไงดีนะ
ดูเลี้ยงบุตรนะครับเลี้ยงครั้งหนึ่งเนี่ยผมเลี้ยง
ยังไงดีนะ
ครั้งละนะกดครั้งละ 16.7M นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาอีแปะให้ได้จำนวนเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อเราด้วยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการหาอีแปะนะครับผมวิธีแรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็คือการกดธนาคารนะครับนี่การคลิกธนาคารไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะได้อีแปะมาแต่ว่ามันดีแค่ช่วงแรกนะครับหลังๆมันไม่คุ้มแล้วเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมกด ไม่ต้องกดเนี่ยผมกดคำว่าขยายนะครับผมก็คือตอนเนี้ยผมกดครั้งละ 4.2 ได้ครั้งละ 4.2K นะครับผมแต่ผมต้องใช้เป็น M ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย4.2K ก็คือ 4,000 4,200 นะ มันไม่ทันใช้นะครับผมแต่ว่าไอการที่เราอัพเลเวลธนาคารไว้เนี่ยนะครับผมมันจะคลิกให้ auto นะครับผมนี่ตอนนี้นะผมเป็นเลเวล10นะครับผมก็เขาก็จะคลิก auto ให้8ครั้งต่อวินะผม8ครั้งต่อวิครั้งละ 4.2M นะครับผมผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งผมก็จะได้วิละ 33,000 นะครับผมโดยประมาณนี้เห็นไหม นะครับผมก็วิธีการอัพธนาคารนะครับผมวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเอาบัตร ธนาคารมาขยายนะครับผมแต่ว่าไอ้บัตรธนาคารเนี่ยมันก็หาค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นเศษนะครับผมมันจะมีแบบเศษมาให้รวม เดี๋ยวนะนี่มันจะเป็นภาพอันนี้เศษธนาคารอันนี้นะครับผม วิธีการหาเศษภาพธนาคารนะครับให้เรามาที่ ชานเมืองนะครับผม ผมไม่แน่ใจจำถูกไหมนะ เรามาที่ยกย้ายนะครับกดแลกเปลี่ยน มันก็จะมีเศษภาพธนาคารให้เราแลกนะครับผมโดยใช้3,200 นะครับเขาเรียกเป็นอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นเหล้าเหรอ <laughs> ไม่รู้สิเป็นสุรานะครับผม ก็แลกได้วันละ40เศษภาพนะครับผมก็วิธีดูว่าในแต่ละวันเนี่ยเราได้ สุราเท่าไหร่นะก็มาดูที่ตรงนี้นะครับผมบ้านพักของฉันนะ มันก็จะมีบอกนะครับว่ารายได้ต่อวันเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่สมมุติว่าอันเนี้ยผมได้วันละ 24,000 นะครับผม ซึ่ง ที่แนะนำให้แลกในหน้านี้ก็จะมีบัตรยั่วยวนนะครับควรแลกไว้นะครับผมทุกวันนะแล้วก็เอาไปแลกกับคนในเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็จะมีบัตรเศษบัตรธนาคารนะครับผมก็ลองคำนวณดูนะครับว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราไหวเท่าไหร่สมมุติว่าถ้าเกิดของผมเนี่ยได้วันละ 24,000 ใช่ไหมก็อาจจะได้วันละ6ใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองจินตนาเขาเรียกลองคำนวณดูนะครับเก็บครบ20ใบนะครับ20เศษเนี่ยก็จะสามารถมาผสมได้1ใบแบบนี้นะ นี่นะครับผม20ใบแลกได้1ใบนะครับผมอันนี้ผมก็ผสมให้ดูเลยปุ๊บแล้วก็จะได้มา1ใบนะครับผม ก็เก็บไปเรื่อยๆ จนได้ครบตามกำหนดที่ขยายนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาใบเนี้ยมาอัพธนาคารใช่ไหมครับไอรายได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโบนัสก็จะเพิ่มขึ้น จำนวนการคลิก auto ก็เพิ่มขึ้นนะครับผมเนี่ยจากตอนแรกผมได้ 33,000 ใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็จะเป็น 33,000 ต่อวิด้วยนะ ตอนนี้ก็จะเป็น 5.45 ใช่ไหมครับคูณ9ครั้ง นะครับผมก็จะเป็น 49,000 เลยนะครับ per วินะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคุ้มนะครับผมเนี่ยเห็นไหม อีแปะเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วเขาก็จะมาขายของนะอันนี้สำหรับ คนมีทุนนะครับก็จัดไปนะครับแต่ผมไม่นะครับผมเล่น แบบธรรมดานะครับผมโอเค ก็สังเกตดูครับว่าถ้าเกิดว่าอัพธนาคารยิ่งเลเวลธนาคารสูงเนี่ยนะครับผมเงินที่ได้เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วทีนี้ต่อมานะครับวิธีต่อมาก็คือการอัพกิจการนะครับผมเนี่ยกิจการเนี่ยมันก็จะทำเงินให้เราเป็น ไม่เชิงต่อวิน่าจะประมาณ 2-3 วินะครับแต่ว่า ไอ้พวกนี้มันได้ค่าขยันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าขยันที่เอามาอัพ ตัวละครนะครับนี่อัพฐานะตัวละครนะครับก็อันนี้ก็แนะนำให้อัพเหมือนกันก็คือเอาสมมติเราได้เงินมาเนี่ยมีเงินอยู่ใช่ไหมครับก็เอามาอัพเสี่ยวเออร์นะเพื่อให้ ตัวกิจการเนี่ยนะครับเพิ่มเงินให้เรานะครับผม ถ้าถามว่าอัน ที่ไหนคุ้มก็ให้ตอบก็ขอตอบว่าไอ้พื้นที่ล่าสุดเนี่ยคุ้มสุดนะครับสมมติอันเนี้ย ร้านขายซาลาเปาเนี่ยผมเพิ่งเปิดมาได้นะครับผมไอ้ร้านขายซาลาเปาเนี่ย มันเลเวล4ก็จริงนะครับมีเสี่ยวเออร์แค่511คนนะฮะแต่ลองสังเกตดูเนี่ยเงินที่ทำให้ผมเนี่ย 1.41M นะครับเทียบกับสถานีพักเห็นไหม อันนี้ 4.3 นะแต่มี600คนเลเวล4เท่ากันนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคนเท่ากันเนี่ยไอ้ร้านขายซาลาเปาก็จะผลิตเงินให้มากกว่านะครับผม
ซาลาเปาจ้าซาลาเปาร้อนๆ
หรือไม่ก็ดูว่าไอ้ค่าขยันคู่หูเนี่ยมันเพิ่มเยอะไหมนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้20ต่อวินะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เนี่ยเห็นไหมโรงหมอเนี่ยโรงหมอผมเนี่ย 1,700 คนแต่ว่าค่าขยันต่อวิ เนี่ย1ต่อวินะครับผมแล้วผลิตเงินน้อยกว่าด้วยเห็นไหมมีต้อง 1,700 คนแต่ผลิตได้แค่ 750,000 นะครับผมเทียบกับอันนี้นี่คนละเรื่องเลยแต่ว่าไอ้ค่าจ้างเสี่ยวเออร์เนี่ยก็จะถูกกว่านะหมายถึงว่าอันเนี้ยแพงกว่านะครับผมร้านขายซาลาเปาเนี่ยถ้าผมอัพทีนึงเนี่ยครับ10คนเนี่ยใช้32ล้านล้านนะครับผม
ซาลาเปาจ้าซาลาเปาร้อนๆ
billion นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ก็ยังแนะนำให้อัพไออันที่มันแพงๆก่อนอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันผลิตเงินได้เยอะกว่านะครับผม ผมกดอัพไปนะครับผมเงินที่ได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมจากเมื่อกี้4 ได้ 1.41 ใช่ไหมอันนี้เป็น 1.42 แล้วนะครับผมเพิ่มมา10คนแต่ว่าใช้ไป32ล้านล้าน <laughs> แต่มันเป็นเขาเรียกอะไรต่อ 2-3 วิอ่ะนะครับผมต่อ3วิมั้งเนี่ย เอาใหม่1 2 3 4ประมาณ 4-5 วินะครับผมผมอาจจะนับเร็วไปด้วยเนาะ ก็ ถือว่าโอเคนะครับเป็นการลงทุนที่ดีนะเพราะว่า มันเขาเรียกเงินเนี่ยมันสามารถ มันก็รันไปเรื่อยๆนะครับสะสมออฟไลน์ได้นะครับผมออฟไลน์เนี่ยมันจะตันอยู่ที่12ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาเงินที่ดีที่สุดก็คือ
มาดื่มสุรากัน
<laughs> การหาเงินที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ
เต็มที่เลยนะ
12ชั่วโมงก็กดเข้าเกมมาเพื่อรับอีแปะนะครับผมจากกิจการนะแล้วก็เอาเงินไปอัพกิจการด้วยนะครับผมแล้วก็มันก็จะมี
ซาลาเปาจ้าซาลาเปาร้อน
เรื่องของการ อัพกิจการนะเนี่ยอัพกิจการโบนัสกิจการจาก6เท่าเป็น8เท่าเนี่ยก็คือใช้บัตรกิจการนะครับผมไอ้บัตรกิจการนี้ ก็หาได้อีกแล้วนะครับผมจาก เดี๋ยวนะครับมันจะมี ผมขอกดมาที่นี่ก่อนนะผมถนัดอย่างนี้นะครับผมอันนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นภาพธนาคารนะครับผม มันก็จะมีศึกการค้านะครับผม ศึกการค้าก็จะแลกภาพกิจการได้นะครับผมเนี่ยภาพกิจการได้วันละไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่แนะนำให้แลกนะศึกการค้านะครับผมแล้วก็ จะมีร้าน สมาคมนะครับสมาคมก็จะแลกได้เหมือนกันภาพกิจการซื้อได้2อันแต่ว่า ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับใช้ต้อง 1,600 เนี่ย เนี่ยอันนี้ผมเก็บมานานแล้วผมยังมีแค่ 3,000 นิดๆเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมแต่ถ้าใครแต่ถ้าเกิดว่าใครสมาคมกิลสูงๆแล้วเนี่ยอาจจะได้แต้มนี้เยอะนะครับก็มาแลกได้นะ ต่อมานะครับผม ภัตตาคารมีไหม ภัตตาคารจะมีภาพเป็นภาพธนาคารเลยนะ แต่ว่ามันใช้ใบละ200นะครับผมซึ่งไอ้200แต้มเนี่ย คือถ้าใครเคยไปร่วมงานเนี่ยมันจะใช้100ทองแล้วแต้มที่เราได้เนี่ยอาจได้ประมาณ ร้อยกว่าร้อยกว่านะครับแล้วถ้าจบงานเนี่ย จบงานรู้สึกน่าจะได้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมแต่ผมก็รู้สึกว่าไอเนี่ย200เนี่ยมันก็ราคามันแรงอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบชั่งใจนะครับเอาไปแลกเศษจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใคร ต้องการที่จะแลกแบบเป็นภาพธนาคารมาเลยเนี่ยก็ไม่ขัดนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่ เขาเรียกไงแนวคิดของท่านแล้วกันนะครับผมอันนี้ล่าสัตว์ไม่น่ามี โอเคล่าสัตว์ไม่มีนะครับผม สุดท้ายก็เป็นโรงเตี๊ยมครับโรงเตี๊ยมเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็นภาพกิจการอันนี้แนะนำให้แลกนะครับเนี่ยคือ จาก part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมที่ แนะนำเรื่องของการหาเศษผู้ติดตามไปใช่ไหมครับแล้วก็ การทำอาหารเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้แต้มค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยอันนี้คือผม แลกได้ค่อนข้างเยอะเลยก็คือลองเวลาเปิดร้านอาหารครับไอ้แต้มที่ได้มันได้หลายหมื่นมากนะครับผมมันได้หลายหมื่นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้โรงเตี๊ยมเนี่ยแหละมันคุ้มสุดแล้วนะครับผมก็เอามาแลกได้นะครับเป็นภาพกิจการนะคือเพียวเลย นะครับผมโอเคก็ถ้าคุณอัพ ภาพกิจการ ไม่ใช่ภาพกิจการคุณอัพเลเวลกิจการเพิ่มขึ้นไปอีกโบนัสที่เงินที่จะได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็น โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้หัวกิวนะครับหัวกิวจัดงานเลี้ยง นะครับผมก็ต้องมาร่วมนะครับผมหัวกิวมา ร่วมงานเลี้ยงผมบ่อยนะครับผม <laughs> ผมต้องจัด <laughs> ผมต้องเข้าร่วมด้วยนะครับโอเคต่อมานะครับก็คือ ศึกการค้าครับ ซึ่งไอ้ศึกการค้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นกรมภาษี นะครับเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูนี่ ดูครับตอนนี้เนี่ยผมกรมภาษีเนี่ยผมเลเวล15นะครับผมอีแปะที่ผมได้ต่อวิคือ 2.88 ล้านนะนี่เห็นปะต่อวิเลยนะ แต่ว่ามันผลิตแค่300นาทีนะครับผมประมาณ5ชั่วโมงนะครับก็คืออันเนี้ยต้อง เข้ามากดรับ อีแปะทุกๆ5ชั่วโมงนะครับไม่งั้นมันจะไม่เพิ่ม เขาเรียกมันจะไม่เพิ่มมากกว่านี้มากกว่า5ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรลืมนะครับได้อีแปะเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้เนี่ยก็ แล้วก็ไอ้วิธีการขยาย กรมภาษีเนี่ยก็คือลง ต่อสู้นะครับผมนี่ลงต่อสู้นะ เอ๊ะแต่ผมเพิ่งสู้ไปเอาไม่เป็นไรผมเอาเซตเนี้ยเซตแบบกากๆเลยนะครับสู้ ถ้าเกิดว่าเราชนะ ผู้ติดตามได้คนหนึ่งเนี่ยนี่ผมเชียร์สุดใจด้วยอันนี้ผมใช้อีแปะนะนี่คือการผ่านนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรากดเริ่มสู้เลยนะครับมันน่าจะชนะสักคนนั่นแหละนะต่อให้กากแค่ไหนก็ตาม <laughs> มันต้องชนะสักคนแล้ววะนี่ไง กดข้ามนะครับกดข้ามนี่เห็นไหมก็คือถ้าชนะยิ่งชนะติดต่อกันเยอะนะครับผมก็จะได้ไอ้บัตรเนี่ยเยอะ นะ ไอ้บัตรนี้มาก็จะเอามาอัพ กิจการนะครับแล้วคือข้อดีของมันก็คือเวลาก่อนที่เราจะอัพกิจการมันจะบอกให้เรากดรับเงินก่อนนะพอเรากดรับเงินปุ๊บเราอัพกิจการอัพกรมภาษี เราก็จะได้เงินแบบเต็ม limit ของกรมภาษีเลเวลนั้นๆก่อนนะครับ1ครั้ง ซึ่ง เราจะได้เงินเยอะมากๆนะครับผม นะครับก็ แล้วก็ ยิ่งคุณเล่นศึกการค้าใช่ไหมอย่าลืมว่าร้านแลกเปลี่ยนมันก็คือมีภาพกิจการให้คุณซื้อด้วยนะครับผมค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับแล้วอันนี้มันค่อนข้าง เขาเรียกไงคุ้มกับคนที่เล่น ปั้นตัวละครผู้ติดตามด้วยนะครับไอพวกเนี้ยสำคัญนะครับผมใช้เยอะนะครับไอลูกคิดนี่ก็ใช้เยอะ <laughs> นะครับผมอันนี้ไว้สำหรับเพิ่ม กิจการนะครับแล้วส่ง มีกิจการใช่ไหมแล้วส่งผู้ติดตามไป
ซาลาเปาจ้าซาลาเปาร้อน
นะครับเนี่ย มันก็จะเพิ่มแบบเพิ่มโบนัสเพิ่มค่าความขยันเพิ่มพลังวิธีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการหาอีแปะก็คือใช้บัตรนาที นะครับผมบัตรชั่วโมง บัตรนาทีนะครับอันนี้คือบัตรนาที60ใบแลกเป็นบัตรชั่วโมงได้1ใบนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้บัตรชั่วโมงนะครับเรากดใช้งานสมมติผมกดใช้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้เงินนะครับใน1ชั่วโมงของกิจการที่จะผลิตได้นะครับผมก็จะได้เงินมาทันทีเลยนะอันนี้13ล้านล้านนะ billion นะครับผมก็จะเป็นวิธีการหาอีแปะ นะครับผมวิธีสุดท้ายแล้วนะครับผมจริงๆมันมีวิธีทางอ้อมด้วยนะก็คือใช้บัตร เซียวเออร์นะครับเนี่ยสมมติในผมใช้บัตรเซียวเออร์นะมันก็จะสุ่มว่า เพิ่มเซียวเออร์ให้แบบลงเขาเรียกกิจการต่างๆของเรานะครับก็ยิ่งเซียวเออร์เยอะก็เงินก็จะได้เยอะขึ้นนะครับผมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่เป็นวิธีทางอ้อมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับและแน่นอนครับว่ามีวิธี หาเงินก็ต้องมีวิธีผลาญนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดคุยถึงวิธีการผลาญเงินแบบมีระบบกัน <laughs> นะครับผมแต่อันนี้ผมมี ไหนๆก็ไหนๆละอันนี้เขามีล่าสัตว์นะอันนี้เป็นกิจกรรมล่าสัตว์นะครับจะมาช่วงเที่ยงถึงบ่าย 2นะแล้วก็ส่วนไอตีมังกรนะครับก็จะมาช่วง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ล่ากัน นะครับผมวิธีไล่ล่าเนี่ยก็ง่ายๆครับก็คือก็จะมีสัตว์ที่มีค่าพลังมาใช่ไหมครับแล้วเราก็จะสามารถเลือกผู้ติดตามได้ว่า เราจะเอาคนไหนมาสู้นะครับเนี่ย แต่จริงๆระบบเกมก็จะแนะนำว่า เอาคนนี้มาสู้คุ้มสุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าออก สู้ครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ย มันจะ ลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับอันนี้เมื่อกี้เนี่ยผมใช้คน เจียโฮจื้อนะครับผมชื่ออ่านยากอะ ลงสู้ไปแล้วนะครับก็เขาก็จะสู้ต่อไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตามคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับว่าคนขายเนื้อจะลงได้2ครั้งนะโอเคมาอันนี้ก็ไล่ล่าไปเลยนะครับ ปุ๊บอันเนี้ยถ้าผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่คุ้มแหละอันนี้ 250,000 ใช่ไหมเฮ้ย 200,000 201,000 นะผมก็จะใช้ผู้ติดตาม ประมาณ เดี๋ยวนะ 201,000 เหรอ 201,000 เดี๋ยวขออุ้ยต้องกดเครื่องคิดเลขอะโอเคเอาผมเอาคนนี้ออกก่อนนะครับผมนี่ ก็จะได้ใกล้เคียงนะไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่ซีเรียส <laughs> ต้องกดเครื่องคิดเลขนะครับผมเกม ลงอันเนี้ยเครื่องคิดเลขล้วนๆนะฮะผมถ้ารู้สึกไม่ค่อยคุ้มก็ผมก็จะทำจะใช้ตัวที่น้อยกว่านะครับรองลงมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะมันจะได้แบบ เขาเรียกไงเก็บไปใช้ตัวอื่นนะฮะ คือถ้าบวกลบแล้วไม่เกิน หมื่น 20,000เนี้ยก็คิดว่าโอเคแล้วนะครับผม อันนี้ 20,000 ไม่เป็นไรอันนี้เดียว <laughs> กดไปเลย นี่ไง ได้พอดี ปุ๊บแล้วก็จะเป็น19โอเคนะครับ แล้วก็390,000ใช้ไปก่อน นะครับ ใช้ไปก่อนแล้วก็อ๋อนี่ไง ใช้155นะครับแล้วก็นี่พอดี โอ้500,000ไม่คิดมากก็ใช้4450แล้วก็ต่อยด้วยอันนี้ไป นะครับมันไม่งั้นมันไม่พอดีไง มันไม่พอดีอยู่แล้วแหละนะครับผู้ติดตามน้อยนะครับ เนี่ยมันไม่พออยู่แล้ว ยังไงก็ต้องใช้อันนี้นะครับผม โอเคหลังๆเนี่ยมันก็จะแบบ พลังมันจะเยอะขึ้นเนี่ยอันนี้ผมจะไม่เหลือแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรอันนี้ผมก็เอาต่อยไปเลย นะครับ คนขายเนื้อลงได้2ครั้งก็ต่อยไปนะครับ เขาลงได้อีกรอบหนึ่งใช่ไหม อันเนี้ยมันคุ้มตรงนี้แหละนะครับอ๋อนี่จริงๆก็ได้อีแปะด้วยใช่ไหมเนี่ย ครับนี่ก็คือวิธีการหาอีแปะอีกแบบหนึ่งนะครับผม <laughs> ล่าสัตว์นะครับผมแนะนำให้ทำ ผมก็ลืมไปว่ามันได้เหมือนกันนะโอเคนะครับลืมดูเพลินไปหน่อยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการหาอีแปะนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่องFaraAme ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตาม EP หน้านะครับวิธีการ ผลาญอีแปะแบบมีประสิทธิภาพนะครับผมโอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับเพิ่มเติมนะครับผมก็คือเราสามารถมาที่สมาคมการค้าได้นะแล้วก็กดอาชีพเสริมนะครับแล้วก็กดบริหารนะเราก็จะได้ อีแปะนะครับผมเขาจะบอกว่าอีแปะต่อครั้งเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับผมก็อย่าลืมมาบริหารกันด้วยนะครับเนี่ยกดไปเนี่ยเห็นไหมครับก็ได้ อีแปะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพิ่งนึกออกตอนมาตัดต่อนะครับผมก็อาจจะเสริมเข้าไปท้ายคลิปแบบดุ้นๆเลยนะครับผมก็ถ้าใครมีวิธี หาอีแปะเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ต้องขอลาไปจริงๆแล้วนะครับผมโอเคแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ